สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นของการจัดตั้งธุรกิจนำเที่ยว ซึ่งเราจะพูดคุยกันใน 3 ประเด็นหลักค่ะ ประเด็นแรกการจัดตั้งธุรกิจนำเที่ยว ประเด็นที่ 2 ประเภทใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว และประเด็นที่ 3 ก็คือข้อปฏิบัติของธุรกิจนำเที่ยว ตามพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ พ.ศ. 2551 ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในแต่ละประเด็น มาดูภาพรวมของพระราชบัญญัติ หรือพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ พ.ศ. 2551 ซึ่งรายละเอียดโดยสรุปก็มีประมาณนี้ค่ะ การประกอบธุรกิจนำเที่ยวจะต้องได้รับอนุญาตก่อนที่จะดำเนินธุรกิจ และผู้ขอรับจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคลก็ได้ และเมื่อได้รับอนุญาตแล้วต้องวางหลักประกัน วางสิ่งที่นำมาค้ำประกันการทำธุรกิจ และการดำเนินธุรกิจต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวงนะคะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานั่นเองค่ะ และนายทะเบียนมีอำนาจสั่งพักหรือเพิกถอนใบอนุญาตได้ ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเราได้รับใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจนำเที่ยวแล้วมันจะใช้ได้ตลอดนะคะ เรามีสิทธิ์ถูกสั่งพักการใช้ใบอนุญาตหรือเพิกถอนต้องปิดกิจการไปเลยก็ได้ค่ะ และการฝ่าฝืนจะมีบทลงโทษตามกฎหมายค่ะ ในส่วนแรกค่ะ การจัดตั้งธุรกิจนำเที่ยวตามพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ พ.ศ. 2551 มาดูในส่วนแรกกันค่ะ คุณสมบัติของผู้ขอรับใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว อย่างที่บอกไปแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็สามารถจดทะเบียนได้นะคะ ขอใบอนุญาตได้ ดังนั้นเรามาดูในส่วนแรกในฐานะของประเภทบุคคลธรรมดา ในส่วนของบุคคลธรรมดา ต้องเป็นบุคคลที่มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ ในวันที่ยื่นคำขอรับใบอนุญาต มีสัญชาติไทย ภูมิลำเนาและถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศไทย และต้องไม่เป็นบุคคลล้มละลายหรืออยู่ในระหว่างถูกพิทักษ์ทรัพย์นั่นเองค่ะ 5 บุคคลนั้นต้องเป็นคนปกติไม่เป็นคนวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ คนธรรมดาอย่างเราๆนี่แหละค่ะ สามารถที่ไปขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวได้ และไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตและยังไม่พ้นกำหนด 5 ปี นับถึงวันที่ยื่นขอรับใบอนุญาตใหม่ นั่นหมายความว่าใครก็แล้วแต่ที่ถูกพักใบอนุญาตหรือถูกเพิกถอนไปต้องรอระยะ 5 ปีเลยนะคะ จึงจะสามารถที่จะขอใบใหม่ได้ และบุคคลนั้นต้องไม่เคยถูกเพิกถอนใบอนุญาตเนื่องจากความผิดฐานชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ ยักยอกทรัพย์ หรือความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน นั่นหมายความใครก็แล้วแต่ที่มีประวัติในส่วนของการลักขโมย ฉ้อโกงต่างๆ ไม่สามารถขอได้นะคะ ต่อมาประเภทนิติบุคคล หากเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดชอบต้องมีสัญชาติไทย และหากเป็นบริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชนจำกัด ทุนของบริษัทไม่น้อยกว่า51%ต้องเป็นของบุคคลธรรมดาซึ่งมีสัญชาติไทย ทำไมต้อง 51% เพื่อให้มีสิทธิ์มีเสียงในการดำเนินงานของบริษัท และกรรมการของบริษัทเกินกึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งต้องมีสัญชาติไทยนะคะ ธุรกิจนำเที่ยวเป็นธุรกิจหนึ่งที่เขาสงวนไว้ให้กับ คนของประเทศนั้นๆ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของชาวต่างชาติมาเป็นหุ้นส่วนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ กรรมการหรือผู้มีอำนาจจัดการแทนนิติบุคคลต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามเกณฑ์ต่างๆของการขอใบอนุญาตประเภทบุคคลธรรมดา พูดง่ายๆค่ะว่า นอกจากในส่วนของข้อหนึ่งที่ได้บอกเมื่อสักครู่นะคะว่าในส่วนของหุ้นหรือว่าบริษัทจำกัดต่างๆ ลักษณะของบุคคลที่เป็นตัวแทนขององค์กรเหล่านี้ค่ะ ต้องมีลักษณะตาม เช่นเดียวกันกับในส่วนของประเภทบุคคลธรรมดานั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการจดทะเบียนนิติบุคคลนะคะ ซึ่ง บุคคลสามารถที่จะรวมตัวกันไปจดในส่วนของการเป็นนิติบุคคลเพื่อทำการค้าได้ที่ในส่วนของกระทรวงในส่วนของ พาณิชย์จังหวัดนะคะ ต่อมาในส่วนของเอกสารประกอบการยื่นคำร้องขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวก็มีเอกสารค่อนข้างเยอะนะคะตามนี้ค่ะมีเอกสารคำขอจดทะเบียนซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ของกรมการท่องเที่ยว หนังสือจัดตั้งเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลก็จัดตั้งเป็นบริษัทนั่นเองนะคะสำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของ2ชุดภาพถ่ายเขาให้เราส่งอะไรบ้างก็เป็นภาพถ่ายตัวอาคารภาพรวมของสำนักงานภายนอกซึ่งจะต้องมีการเห็นของสำนักงานที่ชัดเจนทั้งที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษรวมไปถึงภาพถ่ายภายในสำนักงาน ทุกมุมนะคะของตัวออฟฟิศไม่ว่าจะเป็นส่วนหน้าส่วนด้านในและที่สำคัญก็จะต้องมีแผนที่ตั้งของบริษัทแนบมาด้วยค่ะ นอกจากนี้กรณีที่บริษัท ธุรกิจนำเที่ยวนะคะที่จัดตั้งขึ้นมีการนำเที่ยวด้วยตนเองไม่ได้เพียงแค่จัดตั้งเพื่อขายโปรแกรมนำเที่ยวเท่านั้นแต่นำเที่ยวเองด้วยก็จะต้องมีการแนบกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุสำหรับนักท่องเที่ยวและมัคคุเทศก์ด้วยซึ่งในกรณีที่บาดเจ็บจำนวนเงินเอาประกันด้วยความคุ้มครองก็จะต้องไม่ต่ำกว่า 500,000 บาทต่อคนและในกรณีหากเกิดอะไรขึ้นและเสียชีวิตหรือทุพพลภาพก็คือพิการนั่นเองก็จะต้องมีความคุ้มครองไม่ต่ำกว่า1ล้านบาทต่อคน และในกรณีที่มีการนำเที่ยวทางทะเลก็จะต้องแนบเอกสารต่อไปนี้ค่ะก็จะต้องมีสำเนาใบทะเบียนเรือสำเนาใบอนุญาตใช้เรือหรือใบสำคัญการตรวจเรือนะคะการใช้เรือก็จะต้องมีการตรวจความเรียบร้อยตรวจ สภาพของเรืออยู่ตลอดเวลานะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคอยตรวจ จะดูว่าเรือนั้นปลอดภัยในการที่จะใช้นำเที่ยวหรือเปล่าและจะต้องมีใบอนุญาตใช้วิทยุสื่อสารหากไม่มีก็จะต้องทำหนังสือชี้แจงรวมไปถึงใบอนุญาตเข้าอุทยาน หากไม่มีก็จะต้องทำหนังสือชี้แจงเช่นกันซึ่งใบอนุญาตเข้าอุทยานเพราะหลายพื้นที่นะคะในส่วนของการนำเที่ยวก็จะเกี่ยวข้องกับในพื้นที่อุทยานโดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติทางทะเลทางจังหวัดภูเก็ตกระบี่พังงา หรือว่าแม้แต่ในโซนของทางอ่าวไทยบ้านเราก็คือในส่วนของเกาะสุราษฎร์เกาะสมุยเกาะเต่า เกาะพะงันนะคะก็จะต้อง มีใบอนุญาตเข้าอุทยานเช่นเดียวกันค่ะ มาในส่วนของการยื่นขอรับใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวซึ่งในการยื่นค่ะผู้ ยื่นขอต้องชำระค่าธรรมเนียมและวางเงินประกันตามอัตราที่กำหนดซึ่งจะได้กล่าวในส่วนถัดไปนะคะและหลังจากนั้นนายทะเบียนก็จะตรวจเอกสารต่างๆค่ะและออกใบอนุญาตให้ภายใน7วันนับจากวันที่ชำระเงินดังนั้นยื่นเอกสารแล้วต้องชำระเงินด้วยนะคะแต่ว่าหากนายทะเบียนพบว่าคุณสมบัติไม่ผ่านเขาก็จะออกหนังสือแจ้งภายใน30วันค่ะ และหากเราต้องการที่จะยื่นใหม่หลังจากที่นายทะเบียนบอกมาแล้วแจ้งมาแล้วนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะได้รับใบอนุญาตการประกอบธุรกิจนำเที่ยวได้ก็สามารถยื่นใหม่ได้ค่ะยื่นเอกสารทำเอกสารใหม่หลังจากนั้น30วันก็มายื่นใหม่ค่ะ ต่อมาในส่วนของประเภทหลักประกันที่นิยมกันที่สุดก็น่าจะเป็นเงินสดค่ะหรือว่าจะใช้เป็นหนังสือค้ำประกันของทางธนาคารก็ได้เราในฐานะของคนทำธุรกิจธนาคารเองเขารู้ค่ะว่าเรามีสถานะทางการเงินอย่างไรจะสามารถออกหนังสือค้ำประกันให้กับเราได้และนอกจากนี้ยังสามารถใช้พันธบัตรรัฐบาลไทยชนิดที่ขายคืนได้ก่อนครบกำหนดชำระเงินพันธบัตรคืออะไรรัฐบาลค่ะเมื่อไหร่ที่รัฐบาลต้องการที่จะระดมทุนระดมเงินสักก้อนหนึ่งก็จะออกพันธบัตรออกมาจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไป เมื่อเราซื้อพันธบัตรมาแล้วไม่สามารถเอาไปใช้จ่ายในลักษณะของเงินสดได้นะคะพันธบัตรจะมีมูลค่าตามที่เรานั้นได้ซื้อมาและมีดอกเบี้ยให้ด้วยเมื่อครบกำหนดที่เราจะสามารถไปขายคืนกับรัฐบาลได้ดอกเบี้ยก็อาจ2บาท2บาท50อะไรประมาณนี้อย่างไรก็แล้วแต่ อัตราดอกเบี้ยธนาคารจะถูกกว่าอัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรแน่นอนค่ะซึ่งมันก็เลยเป็นที่นิยมว่าคนชอบไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลเพราะก็จะได้ดอกเบี้ยสูงกว่าเอาเงินตัวเองไปฝากรัฐบาลนั่นเองค่ะและในส่วนที่4นะคะพันธบัตรรัฐวิสาหกิจที่รัฐบาลไทยค้ำประกันเงินต้นและดอกเบี้ยชนิดที่ขายคืนได้ก่อนครบกำหนดชำระเงินต้น อันนี้ต้องบอกก่อนทั้งข้อที่3และข้อที่4มันมีระยะเวลาในการที่เราจะขายคืนได้นะคะแต่ว่าพันธบัตรทั้ง2ลักษณะนี้คือ เราสามารถจะขายคืนก่อนกำหนดได้นั่นเองค่ะ ต่อมาเราจะไปยื่นใบคำขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวได้ที่ไหนบ้าง ถ้าเกิดเป็นกรุงเทพและจังหวัดแถบภาคกลางก็สามารถไปยื่นได้ที่กรุงเทพนะคะ ที่สำนักงานทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ถ้าเกิดเป็นจังหวัดอื่นๆก็ให้ยื่นขอณสำนักทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ประจำภูมิภาค ซึ่งถ้าเกิดเป็นภาคเหนือก็จะเป็นอำเภอเมืองเชียงใหม่ ถ้าเกิดเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็จะมีที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์และอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ทางฝั่งภาคใต้ตะวันตกเป็นอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต และถ้าเกิดเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ แล้วอัตราค่าธรรมเนียมล่ะคะ อัตราค่าธรรมเนียมการขอรับใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว ก็จะมีตามนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวก็ฉบับละ 3,000 บาท ใบแทนใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวฉบับละ 1,000 บาท ในกรณีที่เราจะขอใบแทนไปใช้ในกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่สำหรับหากเป็นมัคคุเทศก์ใบอนุญาตการเป็นมัคคุเทศก์ฉบับละ 1,500 บาท ใบแทนใบอนุญาตเป็นมัคคุเทศก์ฉบับละ 500 บาท ในขณะที่ค่าธรรมเนียมประกอบธุรกิจนำเที่ยวราย 2 ปี ครั้งละ 1,500 บาท นั่นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าใบประกอบธุรกิจนำเที่ยว 1 ใบสามารถอนุญาตให้คุณประกอบธุรกิจได้เป็นระยะเวลา 2 ปี หลังจาก 2 ปีคุณก็จะต้องมาต่ออายุ แต่การต่ออายุไม่ใช่หมดแล้วไปต่อนะคะ ต้องต่อก่อนที่จะหมดอายุค่ะ และการต่ออนุญาตการเป็นมัคคุเทศก์ก็ครั้งละ 1,500 บาท เช่นเดียวกันต้องต่ออายุก่อนนะคะ ไปต่อหลังไม่ได้นะคะ มีค่าปรับ ต่อมาในส่วนที่ 2 ค่ะ ประเภทใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว เมื่อสักครู่เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการจัดตั้งธุรกิจนำเที่ยวมีกฎเกณฑ์ต่างๆ หลากหลายประเด็นเลย มาดูสิคะว่าประเภทใบอนุญาตมีอะไรกันบ้าง ประเภทแรกค่ะ เป็นใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวไปต่างประเทศ หรือ outbound ซึ่งก็สามารถประกอบธุรกิจนำเที่ยวท่องเที่ยวได้ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศเลย แต่จะต้องมีการวางหลักประกันจำนวน 200,000 บาทสำนักงานทะเบียนแล้วก็ค่าธรรมเนียมใบอนุญาต 500 บาทนะคะ ซึ่งเลขทะเบียนก็ถ้าเกิดว่าเป็นในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลก็จะขึ้นด้วยเลข 11 นะคะ ดังตัวอย่างที่นำมาให้ดูทางภาพด้านขวามือ ถ้าเกิดเป็นภาคเหนือขึ้นต้นด้วย 21 ภาคใต้ขึ้นต้นด้วย 31 ถึง 41 นะคะ แล้วก็ภาคอีสานขึ้นต้นด้วย 51 อันนี้เป็น outbound นะคะไปต่างประเทศ ถ้าเกิดว่าเป็นภายในประเทศหรือ domestic ก็สามารถที่จะนำนักท่องเที่ยวคนไทยเที่ยวในไทยนะคะ อย่าลืมนำคนไทยเที่ยวในไทย หลักประกัน 50,000 บาท แล้วก็ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 300 บาท เลขทะเบียนก็จะขึ้นต้นด้วย 12 นะคะ ถ้าเกิดเป็น กรุงเทพและปริมณฑลก็จะขึ้นต้นด้วย 12 ภาคเหนือ 22 ภาคใต้ 32 หรือ 42 ภาคอีสาน 52 ค่ะ ต่อมาเป็นใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวเฉพาะพื้นที่ ซึ่งก็จะอนุญาตให้สามารถที่จะจัดนำเที่ยวได้ในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง ที่สำนักงานทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ตั้งอยู่และจังหวัดใกล้เคียง หากเราไปจดทะเบียนไปขอใบอนุญาตที่ไหนนะคะ ในลักษณะของแบบเฉพาะพื้นที่แบบนี้เราจะสามารถที่จะจัดนำเที่ยวได้ภายในพื้นที่ของจังหวัด ที่สำนักงานตั้งอยู่หรือพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งเขาก็จะบอกไว้นะคะ ทั้งนี้จะต้องมีการวางหลักประกันจำนวน 10,000 บาท และค่าธรรมเนียมเป็นอัตราอยู่ที่ 100 บาท โดยตัวเลขที่ขึ้นหน้าในส่วนของใบอนุญาตนี้นะคะ ก็จะเป็นเลข 13 ภาคเหนือก็จะเป็น 23 ภาคใต้ 33 43 และภาคอีสานก็จะเป็น 53 นั่นเองค่ะ ต่อมาในส่วนของใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวจากต่างประเทศหรือ inbound สามารถที่จะรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวภายในประเทศไทย โดยจะต้องวางหลักประกันจำนวน 200,000 บาท และค่าธรรมเนียมใบอนุญาตจำนวน 500 บาท และเลขทะเบียนขึ้นต้นนะคะ ก็จะเป็นกรุงเทพมหานครก็เป็น 14 ภาคเหนือก็จะเป็น 24 ภาคใต้ 3444 และภาคอีสาน 54 ตัวเลขทะเบียนข้างหน้าก็จะเป็นในส่วนของจังหวัดนะคะ มาดูในส่วนที่ 3 ค่ะ ข้อปฏิบัติตามพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์พ.ศ. 2551 เรามาดูกันสิคะว่าหากเราจดทะเบียนเราประกอบธุรกิจนำเที่ยวแล้ว เราต้องปฏิบัติอะไรบ้างอย่างไรเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ซึ่งข้อปฏิบัติแรกก็คือผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวต้องแสดงใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวไว้ในที่เปิดเผยเห็นได้ง่าย นั่นหมายความว่าต้องแปะไว้ที่ฝาผนังหรือจุดใดที่นักท่องเที่ยวหรือลูกค้าสามารถมองเห็นได้ และก็จะต้องเป็นณสถานที่ที่เราแจ้งไว้ในตอนที่เราขออนุญาตนั่นเองค่ะ 2 ผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวต้องไม่กระทำการใดๆอันจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเราหรือแหล่งท่องเที่ยวหรือแม้แต่ลูกค้าของเรานักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ และข้อ 3 การโฆษณาเกี่ยวกับรายการนำเที่ยว ผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวต้องจัดทำเอกสารและมีรายละเอียดดังที่กำหนด ซึ่งรายละเอียดต่างๆก็มีต่อไปนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดที่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ทำการโฆษณาหรือชักชวน หรือดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาซื้อโปรแกรมนำเที่ยวของเรา เราจะต้องระบุรายละเอียดดังนี้มีด้วยกัน 9 ข้อ อันนี้ฝากไว้เวลาที่ทำโปรแกรมนำเที่ยวต้องสังเกตนะคะว่ามันมีครบองค์ประกอบทั้ง 9 องค์ประกอบนี้หรือเปล่า 1 จะต้องมีชื่อผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวและสถานที่และเลขที่ใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว 2 ระยะเวลาที่ใช้ในการนำเที่ยว 3 ค่าบริการและวิธีการชำระค่าบริการ 4 ลักษณะและประเภทของยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทาง 5 จุดหมายปลายทางและที่แวะพักรวมทั้งสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆในการนำเที่ยวในแต่ละครั้ง และในส่วนที่ 6 ลักษณะและประเภทของที่พักและจำนวนครั้งของอาหารที่จัดให้ รวมไปถึงข้อที่ 7 การจัดให้มีมัคคุเทศก์หรือผู้นำเที่ยว และ 8 จำนวนขั้นต่ำของนักท่องเที่ยวสำหรับการนำเที่ยวในกรณีมีเงื่อนไขว่าต้องมีนักท่องเที่ยวไม่น้อยกว่าจำนวน เท่าไหร่จึงจะสามารถดำเนินการจัดการท่องเที่ยวได้ และ 9 การจัดให้มีประกันสำหรับอุบัติเหตุทั้งในส่วนของนักท่องเที่ยวและในส่วนของตัวมัคคุเทศก์นะคะ ดังนั้น 9 ข้อนี้เป็นสิ่งที่จะต้องมีปรากฏ ในแผ่นโฆษณาประชาสัมพันธ์ ของเรานะคะ หากไม่มีถือได้ว่าเราผิดกฎหมายนั่นเองค่ะ และข้อที่ 4 ค่ะ หากมีการเปลี่ยนแปลงรายการนำเที่ยวต้องแจ้งให้นักท่องเที่ยวทราบก่อนที่เขาจะชำระเงินกับเรา แต่หากมันเกิดการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่นักท่องเที่ยวเขาซื้อมาแล้ว บริษัทมีหน้าที่คืนเงินให้เต็มจำนวนไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายใดๆไว้ได้เลย แต่หากในกรณีที่นักท่องเที่ยวยกเลิกการเดินทาง หรือว่ามีเหตุให้ยกเลิกการจัดนำเที่ยวโดยที่ไม่ใช่เป็นความผิดของบริษัท อันนี้ก็จะต้องมานั่งคุยกันค่ะว่า บริษัท จะต้องชดเชยให้เป็นจำนวนเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในกรณีที่บริษัทยกเลิกเองนะคะ บริษัทยกเลิกเองอันนี้บริษัทก็จะต้องคืนเงินเต็มจำนวนให้กับนักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ และในระหว่างการนำเที่ยว หากผู้ประกอบการมีการเปลี่ยนแปลงรายการนำเที่ยวใดๆ ก็ต้องได้รับความยินยอมจากนักท่องเที่ยวก่อนนะคะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตามอัธยาศัยทำไม่ได้นะคะ และข้อที่ 7 ผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวจะเรียกเก็บค่าบริการอื่นใดนอกจากที่ตกลงกันไว้ล่วงหน้าไม่ได้ นอกจากว่ามันเป็นความต้องการของนักท่องเที่ยวค่ะ ห้ามไม่ให้ผู้ประกอบการนำเที่ยวมอบหมายให้มัคคุเทศก์หรือบุคคลใดๆก็แล้วแต่นำนักท่องเที่ยวไปเที่ยว โดยที่ให้บุคคลเหล่านั้นเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเองแบบนี้ไม่ได้นะคะ ค่าใช้จ่ายทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวซื้อโปรแกรมนำเที่ยวมาต่างๆ ต้อง ถูกจ่ายนะคะหรือเป็นต้นทุนของผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวเท่านั้น และข้อ 9 ค่ะการจัดให้มีมัคคุเทศก์หรือผู้นำเที่ยวมัคคุเทศก์หรือผู้นำเที่ยวที่ไปกับนักท่องเที่ยวจะต้องเป็นมัคคุเทศก์ที่มีใบอนุญาต เป็นมัคคุเทศก์ ตามประเภทต่างๆอย่างถูกต้องตามกฎหมายหากมัคคุเทศก์นั้นไม่มีใบประกอบหรือไม่มีใบอนุญาตถือเป็นการกระทำที่ผิดและถูกจับได้เลยนะคะนอกจากนี้ในส่วนของข้อที่10นะคะผู้ประกอบการนำเที่ยวต้องจัดให้มีประกันอุบัติเหตุไม่ได้มีเฉพาะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะแต่รวมไปถึงมัคคุเทศก์และผู้นำเที่ยวด้วยค่ะ ต่อมาข้อที่11ผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวต้องชำระค่าธรรมเนียมประกอบธุรกิจนำเที่ยวทุกๆ2ปีอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ค่ะว่า ใบประกอบธุรกิจนำเที่ยวไม่ได้ใช้ได้ตลอดชีพนะคะมันมีระยะเวลาของมันอยู่หมด2ปีก็จะต้องมีการมาต่อ1ครั้งค่ะ และหากว่าลืมต่อนะคะ เอาจริงแล้วในส่วนของ การต่อใบอนุญาตนะคะซึ่งหากผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวไม่ชำระค่าธรรมเนียมภายในระยะเวลาที่กำหนดให้เสียเงินเพิ่มอีกเดือนละ2% นะคะเสียเงินเพิ่มอีก2% ต่อเดือนนะคะและหากว่ามันเกินกำหนดหมายถึงว่าหมดอายุเกินไปแล้ว3เดือนยังไม่ได้ยื่นต่ออายุ นายทะเบียนก็จะสั่งพักใบอนุญาตและหากเมื่อสั่งพักใบอนุญาตแล้วยังไม่จ่ายเงิน ผ่านไป6เดือน อันนี้ล่ะค่ะก็จะถูกเพิกถอนหรือสั่งพักใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวที่ยังไม่ได้ชำระเงินนะคะดังนั้นเอาจริงก็จะมีระยะเวลาตั้งแต่ หมดอายุ นะคะเลยมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดไปจ่ายตังในช่วงก่อน3เดือนก็จะเสียในส่วนของค่าปรับ2% ต่อเดือนแต่ถ้าเกิดเกิน3เดือนก็จะถูกสั่งพักใบอนุญาต แต่ถ้าเกิดว่าถูกสั่งพักใบอนุญาตไปแล้วภายใน6เดือนหลังจากนั้นยังไม่ชำระอีกอันนี้จะถูกสั่งเพิกถอนก็ราวๆประมาณ9เดือนนะคะจนถึงในส่วนของการที่จะถูกสั่งเพิกถอนใบอนุญาตและก็ไม่สามารถที่จะประกอบธุรกิจนำเที่ยวได้ค่ะ มาถึงส่วนสุดท้ายค่ะการสิ้นสุดใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวมันสามารถสิ้นสุดด้วยสาเหตุอะไรได้บ้างสาเหตุแรกค่ะ ผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวตายหรือสิ้นสุดความเป็นนิติบุคคลไม่อยู่ในโลกนี้แล้วค่ะ ก็จบเลิกกิจการนะคะ2เลิกประกอบกิจการและ3ถูกเพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวซึ่งหากท้ายที่สุดแล้วตัดสินใจว่าจะเลิกประกอบธุรกิจนำเที่ยวก็จะต้องมีการแจ้งให้นายทะเบียนทราบและส่งคืนใบอนุญาตไปยัง สำนักทะเบียนนายทะเบียนภายใน 15 วันตั้งแต่วันที่เลิกกิจการนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผ่านมาถึงจุดนี้แล้วก็ ในส่วนของการจัดตั้งธุรกิจนำเที่ยวตามพรบ.การประกอบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์พ.ศ. 2551 รายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ก็อาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าลองไปดูในส่วนของ Case Study กรณีศึกษาต่างๆที่มันเกิดขึ้นจริง ใน การทำธุรกิจนำเที่ยวในอนาคตนะคะ ก็วันนี้ ฝากไว้ในส่วนสุดท้าย Integrity is the choice between what's convenient and what's right. Integrity is the choice between what's convenient and what's right. Integrity หมายความว่าความซื่อสัตย์ ซึ่งความซื่อสัตย์มันเป็นทางเลือกค่ะ ระหว่างการที่เราจะทำอะไรอย่างสะดวกสบาย หรือว่าทำให้มันถูกต้อง ในการประกอบธุรกิจ เราต้องซื่อสัตย์ทั้งต่อตัวธุรกิจเราเอง ต่อลูกค้าเราเอง ต่อพนักงานเราเอง การทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์มันจะทำพาให้ธุรกิจของเราบริษัทของเรานั้นยั่งยืนอยู่ได้ยาวนานค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ